หยัง
เจ้าไปเก็บผักมาแต่ยามใดเฒ่า ชีวิตนี้มีเจ้าผู้เดียวละเมียจ๋าที่ฮักข้อย นอกนั้นแม่งปานหมาบ่
เอ้า แล้วข่อยเด้ ข่อยก็ฮักเจ้าคือกันแหม
ฮะ
ข่อยก็ฮักเจ้าคือกันแหม
เอ้า
บ่แมนเมียเจ้าเด้นี่
อีหล่ามาแต่ยามใด
มาแต่โดนแล้ว
เสียใจหลายเด้อ มุ่นเบิดแล้วเนาะ
อีหยังมุ่น
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย อ้าย เจ้าสิไปคิดหยัง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังข่อย ข่อยไปเก็บบักพริกซื่อ
ๆ บ่ต้องมาพูดถึงหรอก
หนูจื้น
จ๋า
ช้างมีกี่ขา
17 ค่ะ
เอา ทำไมหนูตอบ 17
เอา ก็ครูบอกให้ตอบนี่คะ
ครูบอกตอนไหน
ตอนยืนอยู่นี้เด้
บอกว่ายังไง
บอกว่าให้ตอบ 17 ครั้งต่อไปอย่าให้พลาด ยังมาด่าหนูอีก
อีปอบมึงเอ้ย แปดบวกเก้ามันถึงเป็น 17 เขาให้ตอบอันก่อนนู่น มึงมาหลับตาตอบยังไงช้าง 17 ขา
ครูเปลี่ยนคำถามแล้วบ่คะ
เปลี่ยนแล้ว
ว้า จิตใจหนูไปอยู่ไสวะ
ครูเขาถามว่าช้างมีกี่ขา
นั่นสิคะ ช้างมีกี่ขาล่ะครู
ถามครูตุ๊กตาสิ
ช้างมีสี่ขา ห้ากับหาง
เอา ครูรู้ละเอียดปานนั้นทำไมต้องถามเด็กด้วยคะ ครูคะ หนูขออนุญาตค่ะ ถามไอ้ที่เด็กไม่รู้หน่อยค่ะ
พอ พอ
เดี๋ยวเถอะ นั่งลง กวนประสาท
คันชาติหน้ามีจริงกะ เฮาก็เกิดมาคู่กันซะเนาะ ชาตินี้คือสิบ่ได้ดอก
อีห่านี่เว้าบ่คิดเนาะ
เป็นหยัง
ชาติหน้าหากูเกิดเป็นหมาเนี่ย มึงสิเอากันได้บ่ เว้าหยังเว้าบ่คิด เอ้ย
คันชาติหน้าเจ้าเกิดเป็นหมา ข้อยก็สิเป็นหมานำเจ้าคือเก่าหั่นล่ะอ้าย
บ่ต้องมาเว้าดอก มึงเกิดเป็นควายเลยดิ
เจ้าก็สิบ่เป็นควายนำข่อยนั่นติ
เออ คันอีหล่าเกิดเป็นควาย อ้ายก็ คันขอได้ อ้ายสิเกิดเป็นคนมาเลี้ยงควายคือเก่าหั่นล่ะ
คือเป็นควายนำข่อย
บ่แล้ว บ่ถนัด
สิเป็นคนเลี้ยงควายซั่นติ
เออ ขอแต่มึงเกิดเป็นควายแม่ซั่นล่ะ กูเป็นคนเลี้ยง กูก็สบายใจ
ข่อยเมือเด้อพี่อ้าย
ห่วยๆ เบิ่งผู้ขายดู เบิ่งผู้ขายดู พ่อค้าส่งแตกดูก
ว้า หำแปดอีกต่างหาก เอ้า ผักเด้อครับเด้อ ผักเด้อ กำละ 20 บาท สามกำ 50 เลือกเบิ่งโลดเด้ออ้ายเด้อ เลือกเบิ่งโลดเด้อ เจ๊เอาหยังน้อ
หำกำเท่าใดนี่พ่อค้า
ว้า โอ้ยเนาะ อยากอายเด้บาดนี่ หำกำฟรี ผักชีกำ 10 บาทครับ